เป็นสาวข้ามเพศที่สวยรวยสตรองอยู่หน้าสื่อตลอดเวลาสำหรับคุณแอนจักรพงษ์เจ้าของอาณาจักร JKN ที่ไม่ว่าจับธุรกิจอะไรก็ปังไปหมด ล่าสุดเจ้าตัวประกาศผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว ขอซื้อธุรกิจร้านอาหาร หรือช่วยอุ้มผู้ประกอบการที่รับภาระหนักในช่วงนี้ แต่มีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งแคปข้อความของเธอ ไปโพสต์ต่อพร้อมเขียนแคปชั่น รวบซื้อกิจการในวันที่เขาอ่อนแอ อันนี้เรียกช่วยเหลือหรอคะอีดอกไม้ กูไม่เข้าใจถึงความกรุณาปราณีอันนี้เลย ทำเอาเจ้าตัวปรี๊ดแตกไล่เบี้ยไล่คอมเมนต์คนที่มาตอบโต้กันเป็นการยกใหญ่ เพราะเข้าใจเจตนาผิด ทำเอาเจ้าตัวหมดกำลังใจพร้อมตัดพ้อทำไมคิดลบกันได้ขนาดนี้คะ